วันนี้เราจะนำเสนอทำน้ำพริก เขาเรียกว่าซุปหน่อไม้ดองนะคะ ซุปหน่อไม้ดองก็จะมีพริก มีหอม มีกระเทียม จะเอาไปทำการคั่ว คั่วเสร็จแล้วเราก็จะเอามาตำหรือจะมาโขลกให้ละเอียด บางครั้งก็บางคนไม่ชอบละเอียดก็ตำพอประมาณค่ะ แล้วเราก็นำหน่อไม้ดองนำมาหน่อไม้ดองที่ต้มไปแล้วนะจ๊ะ เอามาใส่ค่ะตำพริกให้เสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่ในครกนะคะ เราก็ทำการเขาเรียกว่าซุปหน่อไม้ดอง ภาษาอีสานจ้ะ ซุปหน่อไม้ดอง แล้วเราก็ตำตำตำหรือโขลกตำค่ะตำลงไปตำให้ให้เข้ากันนะคะ ให้เนื้อมันละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แบบให้เข้ากัน หน่อไม้ดองเราก็จะไปต้มสักน้ำหนึ่งให้น้ำเปรี้ยวๆมันออกจ้ะ แล้วเราก็โขลกให้ละเอียดแล้วเราก็ปรุงรสค่ะ ด้วยเครื่องปรุงรสนะคะ แต่เราจะไม่ใส่พวกเออน้ำปลากับปลาร้านะคะ มันไม่เข้ากันค่ะตำตำตำแล้วมันก็จะเข้ากันก็ใส่เครื่องปรุงรสก็มีเครื่องปรุงรสกับผงนัวหน่อยนึงค่ะ มันก็จะประมาณนี้จ้ะประมาณนี้ ชิมดูสิคะอืมโอ้โห รสชาติค่ะ ยอดเลย ชิมดูสิเนี่ย มันเผ็ดมากไปก็ไม่ไหวนะคะ มันต้องพอดีค่ะ เพราะหน่อไม้ดองมันมันจะเกิดอาการร้อนค่ะ หืมสุดยอดเลยจ้ะแซ่บค่ะแซ่บนี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ซุปหน่อไม้ แล้วเราก็จะใส่ผักค่ะเดี๋ยวนะคะ ผัก ผักเราเตรียมไปแล้วค่ะ มีผักชีฝรั่งค่ะ ตามด้วยต้นหอมเล็กน้อยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะทำการซุปคือซุปคือไก่ถึง โขลกลงไปอีกค่ะ อือหือสุดยอดเลยค่ะ อร่อยมากเลย แซ่บแซ่บแซ่บดูสิคะ ดูสิคะ ดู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  อร่อยค่ะ รสชาติแบบ จัดจ้านเลยจ้ะ เรามาตำให้ดูถึงที่เลยนะคะ ว่ารสชาติจะขนาดไหน อร่อยมาก มันก็จะสีสันประมาณนี้ค่ะ เขาเรียกว่าซุปหน่อไม้ดองค่ะ ภาษาลาว ดูสิคะว่าอร่อยขนาดไหน รสชาติ รสชาติดีใช้ได้เลยค่ะ อร่อย ทานกับข้าวเหนียวนะคะ ทานกับข้าวเหนียวปลาทอดค่ะ ปลาทอดไอปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนหัวขาดนะคะ เขาเรียกว่าปลาช่อนทะเล ทานแล้วอร่อยแซ่บเวอร์เลย ชิมดูอีกสักรอบนะคะ ว่า เด็ดขนาดไหน เยี่ยมค่ะ อร่อยจ้ะ อร่อยจ้ะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ